การตั้งรับ ม้าโยงขวานอกแบบปูสามเบี้ยกลางกระดาษ ในเมื่อตัวหมากที่ยังไม่มีความพร้อม เราจะมีวิธีการจัดการกับมันยังไง และทุกๆครั้งในการขึ้นหมาก โปรดสังวรให้ดีว่า ทุกๆครั้งต้องหมั่นเตรียมตัวหมากในพื้นฐานด้านล่างให้พร้อมก่อน จึงจะเริ่มเตรียมทำการบุกได้ จึงจะมีประสิทธิภาพที่สูงที่สุด การเดินหมากของสีขาวในรูปนี้ ถือว่าผิดพลาดมหันต์ทำให้เกิดความพ่ายแพ้ได้โดยง่าย มาดูกันว่า สีขาวนั้นผิดพลาดตรงจุดไหนบ้าง ม้าโยงขวาเปิดสามเบี้ยกลาง มาดูสีดำกันครับ สีดำเนี่ยกินตัดเบี้ย เพื่อหวังจะทำการสร้างแท่นหมาก โดยการยึดตำแหน่งในการกินก่อน และจะสร้างแท่นหมาก โดยการเดินเบี้ยตำแหน่งหน้าเม็ด เพื่อหวังว่าจะส่งโคนสีดำขึ้นไปยืนประจำการบนแท่นหมาก ที่มีจุดยืนที่แข็งแกร่งและไม่มีตัวทำการใดๆมาไล่ได้ เบี้ยหน้าเม็ดตัวนี้ของสีดำนั้นสำคัญครับ เพื่อจะทำการสร้างแท่นหมาก จึงส่งเบี้ยตำแหน่งหน้าเม็ดขึ้นไปนะครับ หวังให้สีขาวนั้นแทงสูงนะครับ เข้ามาที่เบี้ยหน้าขุนของสีดำหรือกินตัดนะครับ จนทำให้สีดำเนี่ยมีฐานเบี้ยที่เกิดขึ้น และทำการส่งโคนประจำแท่นหมากได้เลยทันที จุดที่สีขาวพลาดนั่นก็คือ ถ้าเกิดว่ามีการเตรียมความพร้อมโดยการเตรียมตัวหมากขึ้นมาจนสมบูรณ์แล้ว อย่างเช่นเม็ดของสีขาวนะครับ ก็จะไม่เกิดตำแหน่งหมากแบบนี้ หรือยกตัวอย่างเช่นนะครับ ถ้าเกิดสีขาวเดินโคนขึ้นมาผูกเบี้ยตัวกลางได้ก่อนเนี่ย ก็จะไม่เกิดแท่นหมากในตำแหน่งแบบนี้เกิดขึ้นได้ และจะทำให้ลดการโจมตีและช่องโหว่ลง สืบต่อเนื่องมาจากการเดินตัวหมากที่ยังไม่มีความพร้อมนะครับ สีขาวเนี่ยเลือกที่จะกินตัดนะครับ เพื่อลดภาระลง เพราะว่าถ้าเกิดแทงสูงเข้ามาที่เบี้ยหน้าขุนของสีดำนะครับ สีดำก็จะเดินโคนขึ้นมานะครับ ที่ตำแหน่งแท่นหมากที่หน้าโคนของสีดำทางฝั่งซ้ายนะครับ แล้วเบี้ยคว่ำนะครับตำแหน่งที่อยู่ด้านหน้าเนี่ยตรงที่โคนยืนประจำแท่นนะครับ ก็จะเสียฟรีนะครับ สีขาวจึงเลือกกินตัดเบี้ย แต่กลายเป็นว่าเหมือนดาบสองคมครับ จุดยืนของสีขาวที่เป็นเบี้ยตำแหน่งสำคัญนั้นหายไป แต่กลับกลายเป็นว่าสีดำการเดินเบี้ยของเขานั้น กลับมายืนอยู่ในตำแหน่งที่เดิม จนทำให้สีขาวนั้นเสียตำแหน่ง เสียจุดยืน เสียพื้นที่ จนเกิดเหตุให้เกิดความเป็นรองได้ เนี่ยครับสังเกตเลยครับท่านผู้ชมครับ คือตำแหน่งเบี้ยของสีขาวหายไป ส่วนสีดำนั้น แม้สีขาวจะกินตัดเบี้ยดำมาแล้วก็ตาม แต่สีดำก็ยังได้ตำแหน่งที่ทิ่มเบี้ยออกไปอยู่ดี จุดนี้เขาเรียกว่าการยืมตาเดินนะครับ สีดำใช้โคนเดินเข้ามาหวังป้องกันพื้นที่ ไม่ให้สีขาวเดินโคนขึ้นมารับเอาไว้ ทำให้สีดำทำงานได้โดยสะดวก สีดำทำการเสริมโคนขึ้นมานะครับ เพื่อหวังว่าถ้าสีขาวกินตัด สีดำเองก็จะใช้โคนกินเข้าไปอีกนะครับ เพื่อเป็นการบังคับตาเดินของสีขาว ไม่ให้เดินม้าขึ้นมาที่จุดสูงได้ แต่กลับกันนะครับ ถ้าเกิดสีดำเนี่ยใช้เบี้ยกินนะครับ ก็ถึงแม้จะมีเบี้ยดำที่จะเงื้อหงายอยู่ก็ตาม แต่สีขาวจะเป็นการได้แท่นหมากที่ลอยนะครับ อีกทั้งยังต้องคอยมีห่วงพะวง ตำแหน่งต่างๆเพิ่มเติมด้วย สีดำจึงเลือกที่จะใช้โคนนะครับขึ้นมาเสริม และกินตัดเพื่อเติมทับขึ้นมานะครับ ครับม้าเดินขึ้นมาจุดนี้ของสีดำน่าสนใจนะครับ ทุกท่านคงสังเกตเห็นนะครับว่าสีดำเดินม้าออกไปนอกแบบ แบบนี้เรียกม้าอุปการนะครับ แล้วเดินไปทำไมครับ สีดำมองเห็นอะไรถึงเดินม้ามาตำแหน่งนี้ นั่นก็คือว่าสีดำนะครับ เจตนาคือเพื่อทำการขยายตัวหมาก อีกทั้งครับ ในอนาคตเนี่ยสีดำมองเห็นว่าถ้าเกิดขึ้นม้าเป็นรูปม้าโยงขวาหรือม้าเทียมเนี่ย ก็จะกลายเป็นว่าหมากนั้นติดแล้วม้าขยับตัวลำบาก อีกทั้งถ้าเดินม้าโยงขวาโดยปกติแล้วตำแหน่งเรือของสีดำเนี่ย ที่จะโจมตีนะครับตำแหน่งที่ชอชิง8นะครับก็จะทำให้การโจมตีทำได้ยาก อีกทั้งม้าจะไปบังตาของเรือสีดำด้วย จึงเลือกเดินม้าไปทางริมกระดาน อันนี้เป็นการมองหลายช็อตเลยนะครับ ก่อนที่จะเดิน ม้าขึ้นไปนะครับ เพื่อหาจุดโจมตีของสีขาว เพราะว่าจุดอ่อนของสีขาวนั้นคือเบี้ยตำแหน่งที่ชอชิง6นะครับ ท่านผู้ชมครับดูจังหวะนี้ของสีดำครับ สีดำเนี่ยมีทางเลือกคือกินโคน ซ้ายและขวา แต่ทำไมนะครับสีดำจึงเลือกเดินโคนกินตัดทางด้านซ้ายมือนะครับ แต่ไม่เลือกกินทางขวามือ ท่านผู้ชมสังเกตเห็นอะไรไหมครับ ม้าที่ขึ้นมาของสีขาวในตำแหน่งที่โคนกินตัดทางด้านซ้ายเนี่ย แทบจะไม่มีประโยชน์อะไรเลยครับ แต่กลับกันนะครับ ถ้าเกิดว่า กินไปทางด้านขวาเนี่ย สีขาวนะครับจะมีโคนที่ยืนแข็งแกร่งมาก และม้าที่ยืนทางด้านขวามือเนี่ย ก็พร้อมที่จะช่วยดันเบี้ยนะครับ เสริมทัพเข้ามาโจมตีได้อีก ดังนั้นสีดำจึงเลือกกินโคนทางด้านซ้ายมือครับ เพื่อลดความรุนแรงของสีขาวลงและลดการป้องกันตัวของสีขาวลงด้วยครับ จุดอ่อนเกิดแล้วนะครับท่านผู้ชมเห็นไหมฮะ เบี้ยของสีขาวเริ่มถูกเล็งที่จะโจมตีแล้ว สังเกตได้เลยครับสีดำเนี่ยไม่ฝืนนะครับถึงแม้ว่า ตัวหมากของสีดำเนี่ยพร้อมจะระเบิดตีหน้าขุนแล้วก็ตาม แต่ว่าสีดำเนี่ยเลือกตีจุดอ่อนก่อนนะครับ เพื่อจะขยายวงในการเข้าตี อันนี้สีดำเนี่ยสร้างจุดอ่อนได้สวยนะครับแล้วก็ผสมม้าเข้ามาโจมตีสีขาว ซึ่งถ้าเกิดสีขาวกินม้าเนี่ยก็จะถูกกินเรือฟรีแต้มนี้สีดำเดินสวยครับคือคร่อมเรือนะครับ แล้วก็กินตัด ทำให้ได้เกิดความเป็นต่อเป็นรอเกิดขึ้นนะครับจังหวะนี้เองครับที่ชิงเหลี่ยมชัยชนะกันที่เด็ดขาดสีดำก็ยังคอนเซ็ปต์เดิมนะครับคือโจมตีจุดอ่อนก่อนนะครับเพื่อเอาเปรียบ สีขาวโต้ม้าขึ้นมาครับหวังกินคร่อม2นะครับสีดำมองเห็นเหตุการณ์จึงถอยคนกลับ สีขาวเริ่มโต้นะครับมองเห็นว่าสีดำเกิดจุดอ่อนครับจะกินเบี้ยคว่ำนะครับทำให้สีดำนั้นเปิดไม่ออกถูกกินรุกและจะเสียโคนฟรี สีดำแก้ได้ดีครับหลบขาดเดินขุนนะครับ ตรงจุดนี้ก็จะเป็นความคิดเห็นกันแล้วนะครับว่า สีดำเนี่ยสังเกตการเดินครับเขาจะจับจุดอ่อนตลอดสีขาวเองก็โต้สวนตลอดเวลานะครับแต่จุดแพ้ชนะกันอยู่ที่การกินขุนนะครับจุดนี้สีขาวนะครับเริ่มสร้างจุดอ่อนขึ้นมาเรื่อยๆครับสีดำโยนเม็ดครับเพราะว่าโคนสีขาวขาด สีดำก็เติมโคนขึ้นมาอีกนะครับบางจะบังคับให้ขาวกินนะฮะ สีขาวเดินเรือผูกเอาไว้ และสีดำเองก็สร้างจังหวะโจมตีครับปักโคนลอยๆเข้ามาครับจังหวะนี้ หวังจะส่งเรือขึ้นไปโจมตีขุนโดยตรงนะครับ แต่นี่สีขาวยังกินเม็ดไม่ได้ครับเรือขาดดำเติมเรือขึ้นมาอีกนะครับสีขาวรับเอาไว้ป้องกันการรุกแต่เสียเม็ดฟรีนะครับสีขาวขยายตัวโดยการแทงเบี้ยลอยครับ เนี่ยครับพร้อมจะโต้กลับแต่กลายเป็นพลาดมหันต์ครับโจมตีรุกต่อเนื่องจนถึงแก่ความตายจน ให้เสียงภาษาไทยโดยอินซีเขกเข่า-Radio